คู่ต่อไปครับชกกันในพิกัดเจ็ดสิบสามกิโลกรัมครับ
From the blue corner, he's thirty years of age, one hundred eighty-six centimeters tall, with a record of twenty-eight fights, twenty-three wins, representing the U S A. Please give it up for Kary Allen.
นักชกชาวอเมริกันครับ แครี่ อัลเลน วัย สามสิบ ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร ในทีมงานของหงทองมวยไทยครับ
และนักมวยมุมแดงครับ อายุ ยี่สิบ ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์ประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรครับ ชกมาแล้ว สี่สิบสอง ไฟต์ชนะ ยี่สิบแปด ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับสลาตันคงสิทธา
นักสู้จากจังหวัดบุรีรัมย์ครับสลาตันคงสิทธา ในทีมของแมสทิวดีนะครับ ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
และกรรมการบนเวทีครับ คุณพงศักดิ์แปนละม่อม
พี่ตู่ครับพงศักดิ์แป้นละม่อมครับทำหน้าที่เมื่อวันนั้น ยี่สิบกับสามสิบครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยแปดสิบหก ลงตัวที่เจ็ดสิบสาม อ่ะรับหน้าที่หมวกสองใบครับแมทธิวดี พิธีกรด้วยหัวหน้าคณะด้วยลุ้นลูกทีมไปด้วยครับอ่าเดี๋ยวดูครับจบแบบไหนครับคู่นี้
สลาตันนี้เป็นมวยพันบูนะครับ ประเภทเดินหน้าเดินจ้วงชอบแลกอาวุธครับ แครี่ อัลเลนนี่ก็มาจากเชียงใหม่นะครับหงทองมวยไทยครับ ซ้อมไกลครับวันนี้มาต่อยในเมืองหลวงเมืองกรุง
ค่ายของคู่แฝดเมืองไทยนะครับหงทองเล็กหงทองน้อยครับ
แข่งซ้ายดีครับสลาตัน ปักหลักสู้ไม่ยอมหนีกันเลยครับคู่นี้ อยู่กันกลางเวทีครับ แหมขยันออกอาวุธจริงๆครับแครี่ อัลเลน เรื่องประสบการณ์นี้ต้องยกให้กับสลาตันเลยครับชกมานาน ดึงหลบได้ครับแม่คืนทันที วางซ้ายอืมตีบซ้าย
โอ้โห
โอ้โห
อาครับคนหนึ่งจิ้มลำตัวคนหนึ่งตั้งศอกนะครับ เรียนรู้ครับเรียนรู้เรียนผูกเรียนแก้ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย ข้อสำคัญอย่าประมาทอย่าเผลอครับ เสี้ยววินาทีนี่โดนป๊อกเดียวนี่ไปเลยนะครับ
โอ้โหจะกระโดดฤาษีบทยาครับ จิ้มลำตัว เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินหน้าเข้าหาตลอดนะครับแครี่ อัลเลนครับพยายามต่อยหมัดแต่ว่าสลาตันก็ยังอาศัยความเก่าครับ พลิกหลบมาได้ โอ้โหต่อยตัดลำตัว หายใจแรงเลยครับลูกนี้
เสียงดังตบเลยครับ ยังกับลูกมะพร้าวหล่น
หมดยกแรกครับ สนุกเลยครับคู่นี้ตั้งแต่ยกแรกเลย บล็อกไว้ครับ ทางด้านของสลาตัน ลูกนี้เสียหลักครับ แหมมั่นใจในพลังกำปั้นเลยครับพยายามจะเดินจ้วงเลยครับ ต่อยลำตัว แหมต้องตีกันเชียงเลยครับ ไปดูกันต่อยกสองครับกับเด็ดมวยเดือดวันนี้ครับมันระทึกใจ สลาตันกับแครี่อัลเลนครับ
อ่าครับ เดินใกล้ๆนะครับสลาตัน
ลากมาตี ดวลเข่ากันนะครับไม่มีใครยอมใครเลยครับ แข็งแรงด้วยกันทั้งคู่ครับ พอใครเพลียงพล้ำอีกฝ่ายหนึ่งก็จะตามติดเข้าไปทันที ดูแล้วก็ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนเลยครับ อาจแข้งซ้ายเข้าไปครับแครี่อัลเลน
ดูเหมือนจะขยับเร็วขึ้นครับสลาตันครับพยายามจะกดดันแล้วก็บีบพื้นที่เข้าไปนะครับ เตะต่อยรวบแทงเข่าเตะต่อยรวบแทงเข่าครับ
ขวาหลุดครับตามเข้าไปทันทีโอ้โหเอาจนได้เลยครับแข้งขวาสลาตัน
ตั้งลูดมามาดันให้ล้มลงไปครับ
เอาละครับไต่ตัดล่างครับแม่แครี่เลนก็คืนทันทีเหมือนกัน โอ้หายใจแรงนะครับแครี่อัลเลนครับ เหนื่อยนะครับพอเจอลูกบุกของสลาตันเข้าไป แหมจะมีอะไรที่เหนื่อยกว่ากีฬามวยนี่ไม่มีนะครับ ต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายทุกส่วน ไหนก็ต้องกระทำคู่ต่อสู้ไหนก็ต้องระวังคู่ต่อสู้กระทำครับ ประสาทสมาธินี้ต้องดีเลยอ้าวเหวี่ยงเข้าเชือกครับ อย่างคึกคักซูซ่าครับสำหรับสลาตัน เข้าไปควบวงในตี บิดมา อืมก่อนเหน็บคนละทีสองทีเลยครับ
อ่ะตีต้องตีให้เจ็บครับนี่ครับแมทธิวดีนะครับ
เครียดนะครับ <laughs> ดูลูกทีมตัวเองไปด้วยแล้วก็ลุ้นไปด้วย แข่งซ้ายไป โอ้โหบุกอย่างต่อเนื่องจริงๆครับสลาตันครับ ไม่ให้แครี่อัลเลนที่มีเวลาหายใจ ไต่ตัดล่าง พยายามมาลุ้นวงในครับแครี่อัลเลนครับโอ้โหอัดเข่าได้ครับ
แม่ มีเหลี่ยมกระชากด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาครับ ก็อย่างว่าครับอยู่กับหงทองเล็กหงทองน้อยนี่แม่ เหลี่ยมมวยก็ไม่เป็นสองรองใครครับสองคนนี้ พี่เลี้ยงของสลาตันนั้นยกเพชรเกียรติประสานชัยนะครับ
ดูภาพช้าครับ สายเน้นๆครับเข่าลูกนี้ ตีไปที่หน้าขาครับ บิดมาโอ้โห ยกสุดท้ายครับแม่ยังคึกคักยังสู้ซ่ายังแข็งแรงทั้งคู่ครับ เป็นสงครามวงในแล้ว
เดินชนเดินอัดเหมือนเดิมครับทางด้านของ อันเลนส์ อ่าครับต้องมีตัวช่วยแล้วครับต้องมีตัวช่วยครับ เพราะว่าลูกหนักๆของสลาตันนั่นแม่ วางเสียบได้เนื้อเนื้อครับนี่ค้รับ
โอ ย ขวาเน้นๆนะครับ แหม ฟัดไม่ปล่อยจริงๆครับสลาตันคงสิทธา ต่อมาแบบฉาบฉวยนะครับแคเรียนเลน พยายามไปล็อกไปก่อนไม่ให้สลาตันทำอะไรได้ แม่วงในนี่ก็สู้เลยครับแคเรียนเลน เข้ามาครับเจอแข้งซ้าย ไปลุ้นเอาวงในนะครับแคเรียนเลน ต่อยได้แล้วก็ดันไปตี แต่สลาตันนี่ก็มีเข่ามาอยู่แล้วครับจังหวะวงใน ไม่ยืนเฉยไม่ยืนนิ่งครับ
โดนต่อโดนแต่ว่ายังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำสุดยุบลงไปนะครับ โอ้โหสับศอกเอาศอกเขาอ้อโซนซ้ายเหมือนกันครับ เด้งตี
ทีมงานก็บอกให้เดินนะครับทีมงานของหงทองมวยไทย ปั๊มวงในครับลุ้นกัน
ได้ขนาดนี้ต้องชื่นชมครับทางด้านของอัลเลนส์ จากสหรัฐอเมริกา สลาตันนี่ตันไปทั้งตัวจริงๆครับรูปร่างโครงสร้างมัดกล้าม ก็เป็นอีกคู่หนึ่งครับมวยใหญ่ที่เบียดกันสนุกแล้วครับ
อ่ะโดนหักล้มลงไปครับ โอ้โหวิ่งเข้ามาเจอแข้งขวา แต่ดูแรงยังมีครับดันสลาตันไปติดมุม แต่ด้วยความเก่าครับหันข้างให้ครับ แคเรียลินก็ทำอะไรไม่ได้
โอ้สู้ดีเหลือเกินครับ อัลเลน
โอ้ลุยแหลกครับตอนนี้ครับแคเรียเลน หมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหต้องบอกว่าสามยกเก้านาทีนี้แทบจะไม่มีเวลาหายใจเลยครับ อ่านี่ก็เหนื่อยนะครับสลาตันครับ ดูภาพช้าครับ แม่พยายามบี้วงในตลอดครับแคเรียเลน แต่ตีมาก็สวนคืนเลยครับ บิดมานี่ครับชิงแทงก่อนเลยครับสลาตันแล้วก็พลิกครับ เหวี่ยงเอาแคเรียเลนล้มลงไป
สู้ทุกเม็ดโต้ทุกดอกครับแต่ว่าแม่น้ำหนักอาวุธต้องมีครับ
We have a winner. Please give it up for the blue corner.
และเป็นแคเรียเลนนะครับอาศัยลูกขยันครับเอาชนะคะแนนสลาตันคงสิทธาไปได้ครับ